สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ การดูแลแมวหลังทำวัคซีนไปฟังกันเลยค่ะ การดูแลแมวหลังจากการทำวัคซีน หลังจากทำวัคซีนเป็นช่วงที่แมวพัฒนาภูมิคุ้มกัน การดูแลสุขภาพในทุกๆด้านจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ทั้งการควบคุมพยาธิภายนอกและภายในต่างๆ และการดูแลโภชนาการหลังจากทำวัคซีน ควรใส่ใจในด้านการจัดอาหารหรือน้ำสะอาดและที่พักผ่อนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้แมวกลับสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ลักษณะแมวหลังจากทำวัคซีนมีดังนี้ 1. แมวอาจมีไข้ซึมๆ หรือเบื่ออาหาร 1-2 วัน 2. แมวบางตัวอาจมีอาการบวม หรือเจ็บบริเวณที่ฉีดวัคซีนบ้างเล็กน้อย และ 3. แมวบางตัวอาจมีปฏิกิริยาต่อวัคซีนที่รุนแรงขึ้น เช่น เกิดผื่นแดง น้ำลายไหล หน้าบวม หายใจลำบาก หมายเหตุหากสังเกตอาการแมวแล้วพบว่ามีอาการดังกล่าวให้รีบนำแมวพบสัตวแพทย์ทันทีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ